เรื่องราวเล่าขานตำนานพื้นบ้านไทยแต่ครั้งบรรพกาลที่จะพาทุกท่านย้อนไปสัมผัสเรื่องราวของปลาบู่ทองไม่ใช่เพียงนิทานสอนใจ แต่เป็นเรื่องราวชีวิต ความรักที่บริสุทธิ์ ความริษยาที่กัดกินหัวใจ และการเวียนว่ายตายเกิด ที่จะทำให้ทุกท่านหวนคิดถึงกฎแห่งกรรม และพลังแห่งความดีที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ พร้อมที่จะรับฟังเรื่องราวอันเข้มข้น ที่จะสั่นสะเทือนอารมณ์กันนี้กันแล้วหรือยังครับ ในอดีตล่วงเลยมา ณ ดินแดนสยามประเทศ มีคหบดีผู้หนึ่ง นามว่าเศรษฐีธรกะ ผิวคล้ำแดดจากการทำงานหนัก มือหยาบกร้านจากการจับปลาทั้งวัน ประกอบอาชีพสุจริตด้วยการทอดแหจับปลาในลำคลองสายเล็กๆ ที่ไหลผ่านหมู่บ้าน เศรษฐีผู้นี้มีภรรยาสองคน ภรรยาคนแรกชื่อคณิษฐา นางมีใบหน้าอ่อนหวาน ดวงตาเศร้าสร้อยแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา จิตใจดีงามราวกับผ้าไหมเนื้อละเอียด มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าเอื้อย เด็กหญิงเอื้อยมีดวงตากลมโตใสซื่อ ผิวขาวราวกับกลีบดอกมะลิ ว่านอนสอนง่าย เป็นแก้วตาดวงใจของคณิษฐา ส่วนภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อคณิษฐี นางมีใบหน้าคมคาย แต่แววตากลับแข็งกระด้าง ริมฝีปากบางเฉียบ บ่งบอกถึงความใจแคบ มีลูกสาวสองคนชื่ออ้ายและอี้ สองพี่น้องคู่นี้มีนิสัยค่อนข้างเอาแต่ใจ ชอบแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาด และมักแสดงอาการไม่พอใจเอื้อยอยู่เสมอ ราวกับว่าเอื้อยเป็นหนามยอกอกของพวกเธอ อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีธรกะได้ชวนนางคณิษฐาผู้เป็นภรรยาคนแรกไปทอดแหจับปลาในคลอง ตั้งแต่เช้าจรดเย็น แสงแดดร้อนระอุจางหาย ทิ้งไว้เพียงความเหนื่อยล้า แต่ไม่ว่าจะหว่านแหสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง สิ่งที่ได้กลับมาเพียงปลาบู่ที่กำลังตั้งท้องแก่ ท้องป่องจนเห็นได้ชัด เพียงตัวเดียวเท่านั้น จนกระทั่งตะวันเริ่มคล้อยต่ำลับเหลี่ยมเขา ความมืดมิดเริ่มปกคลุม เศรษฐีธรกะก็ตัดสินใจที่จะนำปลาบู่กลับบ้านด้วยความผิดหวัง แต่ทว่านางคณิษฐาผู้มีจิตใจเมตตาประดุจดังสายน้ำ มองปลาบู่ด้วยความสงสารจับใจ สัมผัสถึงชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเกิดมา น้ำตาใสๆคลอหน่วย นางจึงเอ่ยปากร้องขอเศรษฐีด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนราวกับขอชีวิต พี่จ๋าปล่อยปลาตัวนี้ไปเถิดนะจ๊ะ ดิฉันสงสารมันเหลือเกิน อย่าได้นำมันกลับไปเลย เศรษฐีทรกะเมื่อได้ยินดังนั้น ความเหนื่อยล้าและความผิดหวัง แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรง ราวกับถูกขัดใจอย่างแสนสาหัส ด้วยความโมโหที่พุ่งพล่าน จึงหยิบไม้พายเรืออันหยาบกระด้างที่ใช้หาปลามาด้วยกัน ฟาดเข้าไปที่ท้ายทอยของนางคณิษฐาอย่างแรง จนร่างอันบอบบางของนางล้มลงสิ้นใจณริมคลองนั่นเอง ความเงียบงันปกคลุมราวกับธรรมชาติกั้นหายใจ เศรษฐีทรกะตกใจกับสิ่งที่ตนเองกระทำ แต่ด้วยความโกรธและความกลัวก็ผลักดันให้เขาทิ้งศพของนางคณิษฐาลงในคลอง อย่างไม่ใยดีราวกับทิ้งเพียงก้อนหินเท่านั้น เมื่อเศรษฐีทรกะกลับถึงบ้าน เด็กหญิงเอื้อยผู้ไร้เดียงสา นั่งรอคอยผู้เป็นแม่ด้วยความเป็นห่วง ความคิดถึงแม่กัดกินหัวใจน้อยๆ พ่อจ๋า แม่ไปไหนจ๊ะ เสียงเล็กๆถามด้วยความหวัง เศรษฐีทรกะผู้มีจิตใจหยาบกระด้างราวกับหนังของสุนัข กลับตอบลูกสาวด้วยน้ำเสียงเย็นชาปราศจากความรัก แม่ของเจ้าหนีตามผู้ชายไปแล้ว ทิ้งเจ้าไปอย่างไม่ใยดี และจะไม่มีวันกลับมาบ้านนี้อีก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางคณิตถีผู้เป็นแม่เลี้ยงใจร้ายราวกับปีศาจร้าย และอ้ายกับอี้น้องสาวต่างแม่ที่มีจิตใจคับแคบและอิจฉาริษยา ก็เริ่มกลั่นแกล้งใช้งานเอื้อยสารพัด ราวกับเอื้อยเป็นทาสในเรือน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา เอื้อยต้องทำแต่เพียงผู้เดียว มือเล็กๆพองด้าน เนื้อตัวมอมแมม โดยที่เศรษฐีทรกะผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้ากลับไม่เคยรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของลูกสาว และไม่เคยสนใจความเป็นอยู่ของลูกเลย ราวกับเอื้อยเป็นเพียงคนแปลกหน้า เอื้อยคิดถึงแม่จับใจ ความทรงจำเกี่ยวกับแม่ยังคงแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำน้อยๆ ทุกครั้งที่รู้สึกเศร้าเสียใจจนจุกอก เอื้อยจะแอบหนีออกจากบ้านไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ริมท่าน้ำเงียบๆ ปล่อยให้น้ำตาไหลริน เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ความเหงาเย็นเหยียบ เกาะกุมหัวใจดวงน้อย และในขณะที่เอื้อยกำลังโศกเศร้า มองสายน้ำที่ไหลผ่านไปอย่างเดียวดายอยู่นั้นเอง ก็ได้พบกับปลาบู่ทองตัวหนึ่ง สีทองอร่ามราวกับทองคำแท้ ค่อยๆว่ายน้ำเข้ามาใกล้ราวกับคุ้นเคย ดวงตากลมโตสีดำสนิท จ้องมองเอื้อยอย่างอ่อนโยน ในความเงียบสงบนั้น เอื้อยรู้สึกถึงกระแสความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากตัวปลา ราวกับมีใครบางคนกำลังปลอบโยนอยู่ ยิ่งมองลึกเข้าไปในดวงตาของปลา เอื้อยก็รู้สึกถึงความคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด เหมือนเคยรู้จักปลาตัวนี้มาก่อน ความรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งก่อขึ้นในหัวใจน้อยๆ ราวกับมีสายใยที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงทั้งสองเอาไว้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าปลาบู่ทองตัวนั้นคือนางคณิษฐาผู้เป็นแม่ที่กลับชาติมาเกิดด้วยความรักและความห่วงใยลูก เมื่อเอื้อยรู้ด้วยสัมผัสแห่งหัวใจว่าปลาบู่ทองคือแม่ ความรักและความผูกพันก็ยิ่งแน่นแฟ้นราวกับสายใยที่มองไม่เห็นที่เชื่อมโยงทั้งสองเอาไว้ ทุกวันเอื้อยจะแอบนำเอาข้าวสวยเม็ดเล็กๆที่เก็บไว้มาโปรยให้แม่ปลาบู่ทองกินด้วยความรักใคร่ พูดคุยปรับทุกข์ เล่าเรื่องราวความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้าน ให้แม่ฟังด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เหมือนได้ระบายความอัดอั้นตันใจ ขอความรักและความอบอุ่นจากผู้เป็นแม่ นางคณิถีและลูกสาวสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเอื้อย เด็กหญิงที่เคยซึมเศร้ากลับมีรอยยิ้มจางๆปรากฏอยู่บนใบหน้า แม้พวกตนจะกลั่นแกล้งใช้งานอย่างไร เอื้อยก็อดทนไม่ปีปากบ่นเหมือนแต่ก่อน ทำให้พวกนางเกิดความสงสัยราวกับมีความลับซ่อนอยู่ จึงแอบซุ่มดูพฤติกรรมของเอื้อยจนกระทั่งรู้ความจริงอันน่าตกตะลึงว่า นางคณิษฐาผู้ที่พวกตนคิดว่าตายไปแล้ว ได้กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นปลาบู่ทอง และยังคงติดต่อกับเอื้อยทุกวัน ความอิจฉาริษยาในจิตใจของนางคณิษฐีลุกโชนราวกับไฟนรก ความโกรธแค้นที่เอื้อยยังคงมีความสุข แม้จะสูญเสียแม่ที่รักไปแล้ว ทำให้นางวางแผนร้ายอย่างเลือดเย็น ดังนั้นในขณะที่เอื้อยกำลังทำงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง กวาดถูเรือนจนสะอาดหมดจด นางคณิษฐีผู้มีจิตใจโหดเหี้ยมราวกับอสรพิษร้าย ก็ได้แอบย่องเข้าไปหว่านแหเล็กๆที่ริมท่าน้ำอย่างเงียบเชียบ จับปลาบู่ทองตัวนั้นมาอย่างง่ายดาย แล้วนำไปทำอาหาร ถอดเกล็ดสีทองอร่ามทิ้งไว้ในครัวอย่างเลือดเย็น โดยไม่รู้สึกผิดบาปต่อสายใยของแม่ลูก เมื่อเอื้อยกลับมาในครัว และได้พบกับเกล็ดปลาบู่สีทองที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น คราบเลือดสีแดงสด บ่งบอกถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้น หัวใจดวงน้อยของเอื้อยก็แทบจะแตกสลาย ความเจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ความสิ้นหวังถาโถมเข้ามา เอื้อยรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสะอื้นดังขึ้นทีละน้อย ราวกับหัวใจกำลังจะแตกสลาย เอื้อยค่อยๆช้อนเกล็ดปลาบูทองเหล่านั้นด้วยมือที่สั่นเทา ราวกับเก็บเศษเสี้ยวของความทรงจำสุดท้ายของแม่ นำไปห่อด้วยผ้าขาวบางอย่างทนุถนอม แล้วนำไปฝังลงดินใต้ต้นมะม่วงใหญ่หลังบ้าน ด้วยความอาลัยรัก อธิษฐานด้วยน้ำตานองหน้า เสียงอ้อนวอนแผ่วเบา แม่จ๋า หากชาติหน้ามีจริง ขอให้แม่ได้ไปเกิดใหม่เป็นต้นมะเขือ ให้ลูกได้ดูแล ได้ใกล้ชิดตลอดไปนะจ๊ะ เอื้อยมารดน้ำพรวนดินดูแลต้นมะเขือทุกวันด้วยความรักและความหวังจนต้นมะเขือค่อยๆเจริญงอกงามแต่กิ่งก้านใบเขียวออกดอกสีขาวเล็กๆและเริ่มมีลูกมะเขือสีเขียวสดนางคณิตถีสังเกตเห็นต้นมะเขือที่เติบโตอย่างรวดเร็วก็เกิดความสงสัยราวกับลางสังหรณ์บอกบางอย่างว่าต้นมะเขือนี้มีความเกี่ยวข้องกับเอื้อยด้วยความขุ่นเคืองใจนางจึงสั่งให้อ้ายและอี้โค่นต้นมะเขือทิ้งอย่างไม่ใยดีต้นมะเขือถูกโค่นล้มลงอย่างน่าเวทนาลูกมะเขือสีเขียวสดกลิ้งกระจัดกระจายความหวังของเอื้อยพังทลายลงอีกครั้งเด็กหญิงนั่งร้องไห้กอดโคนต้นมะเขือปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งนางคณิตถีเก็บลูกมะเขือเหล่านั้นใส่ตะกร้าด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยราวกับได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่แล้วนำกลับเข้าไปในครัวสั่งให้อ้ายและอี้ช่วยกันตำน้ำพริกโดยมีลูกมะเขือเป็นเครื่องจิ้มรสเลิศเอื้อยแอบเก็บมะเขือที่เหลือจากการถูกแม่เลี้ยงใจร้ายกินนำไปฝังลงดินอีกครั้งด้วยความหวังอันลิบหรี่และอธิษฐานด้วยใจที่แน่วแน่แม่จ๋าหากต้นมะเขือไม่อาจอยู่กับลูกได้ขอให้แม่ได้ไปเกิดใหม่เป็นต้นโพเงินโพทองในป่าแห่งนี้ที่ไม่มีใครสามารถทำลายแม่ได้อีก หลังจากวันนั้นเหตุการณ์ได้ล่วงเลยไปจนเอื้อยได้เติบโตเป็นสาวสวยรูปงามเหมือนกับนางคณิษฐาแม่ของนางณชายป่าอันเงียบสงบ ตรงจุดที่เอื้อยนำเมล็ดมะเขือไปฝังไว้บังเกิดเป็นต้นโพเงินโพทองสูงตระหง่าใบสีเงินและสีทองส่องประกายระยิบระยับราวกับมีมนต์ขลังไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาวันหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งเมืองนี้ได้เสด็จประพาสป่าเพื่อทรงชมความสวยงามของธรรมชาติขบวนเสด็จยิ่งใหญ่เหล่าทหารและข้าราชบริวารเดินตามเสด็จอย่างสง่างามพระเจ้าพรหมทัตทรงทอดพระเนตรเห็นต้นโพเงินโพทองก็ทรงสนพระทัยในความงามและความแปลกประหลาดของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นอย่างมากพระองค์จึงมีพระราชโองการให้เหล่าทหารและข้าราชบริวารช่วยกันนำต้นโพเงินโพทองเข้าไปปลูกในพระราชวังแต่ไม่ว่าผู้ใดจะพยายามสักเท่าไหร่ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงหยั่งรากลึกแน่นไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แม้แต่น้อยนางคณิตถีและอ้ายกับอี้เมื่อได้ยินคำประกาศนั้นก็ทรงเดินทางเข้าไปในป่าด้วยความโลภหวังที่จะได้รับรางวัลพวกนางพยายามถอนต้นโพเงินโพทองอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย เมื่อเอื้อยทราบข่าวจากคำพูดของนางคณิตถีและอ้ายกับอี้ที่คุยกันอย่างออกรสถึงรางวัลอันยิ่งใหญ่หากสามารถถอนต้นโพเงินโพทองนี้ได้ เอื้อยจึงเดินทางเข้าไปในป่าด้วยความเคารพและอาลัย นางเดินเข้าไปใกล้ต้นโพเงินโพทอง สัมผัสลำต้นด้วยมือที่สั่นเทา และอธิษฐานด้วยเสียงแผ่วเบา แม่จ๋า ลูกขออนุญาตย้ายแม่เข้าไปอยู่ในวังนะจ๊ะ เพื่อให้ลูกได้อยู่ใกล้ชิดกับแม่ตลอดไป ด้วยแรงแห่งความรักและความกตัญญู เอื้อยจึงสามารถโอบล้อมลำต้นโพเงินโพทอง และถอนขึ้นจากดินได้อย่างง่ายดาย ราวกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ยินยอมที่จะติดตามเด็กหญิงผู้มีจิตใจบริสุทธิ์นี้ พระเจ้าพรหมทัตทรงทอดพระเนตรเห็นเอื้อย ก็ทรงประหลาดพระทัยในความสามารถของหญิงสาว และทรงประทับใจในความงามและความอ่อนโยนของนาง พระองค์จึงทรงชักชวนให้เอื้อยเข้าไปอยู่ในพระราชวัง และได้เล่าเรื่องราวความยากลำบากที่ผ่านมาทั้งหมดให้พระองค์ฟัง ด้วยความสงสารและความเมตตาเสน่หา ในที่สุดก็ทรงแต่งตั้งให้เอื้อยเป็นพระมเหสีเคียงข้างพระองค์ ฝ่ายนางคณิษฐีและอ้ายกับอี้ เมื่อทราบข่าวว่าเอื้อยได้เป็นพระมเหสี ก็เกิดความอิจฉาริษยาและโกรธแค้นอย่างรุนแรง ไฟริษยากัดกินหัวใจจนพวกนางคิดวางแผนร้ายอีกครั้ง พวกนางส่งจดหมายไปถึงเอื้อยในวัง โดยโกหกว่าเศรษฐีทารกะป่วยหนักใกล้สิ้นใจ ขอให้เอื้อยกลับมาเยี่ยมที่บ้านโดยด่วน พระมเหสีเอื้อยด้วยความกตัญญูและความเป็นห่วงผู้เป็นพ่อ จึงรีบเสด็จกลับมาบ้านทันที โดยมิได้เฉลียวพระทัยถึงความอันตรายที่ซ่อนเร้นอยู่ เมื่อพระมเหสีเอื้อยเสด็จมาถึงบ้าน นางคณิษฐีและลูกสาวผู้ชั่วร้าย ก็ได้วางแผนสังหารพระมเหสีอย่างเลือดเย็น โดยนำกระทะน้ำเดือดไปซ่อนไว้ที่ใต้ผืนเรือน และทำไม้กระดานกล เพื่อให้พระมเหสีเอื้อยตกลงไปในน้ำเดือดนั้น เมื่อพระมเหสีเอื้อยเสด็จลงเหยียบบนกระดานนั้น ก็พลัดตกลงไปในหม้อน้ำที่เดือดพล่าน ด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส พระวรกายของพระมเหสีเอื้อยก็ถูกลวกจนสิ้นพระชนม์อย่างน่าเวทนา นางคณิษฐีสั่งให้อ้ายปลอมตัวเป็นเอื้อย สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ของพระมเหสี และเดินทางกลับไปยังพระราชวัง เพื่อหวังจะสวมรอยเป็นพระมเหสีแทน โดยได้ท่องมนต์เสน่ห์มนต์ดำที่ได้ไปแอบเรียนมาจากหมอผีในป่าลึก หวังจะให้พระพรหมทัตหลงไหลในมนต์สะกดและไม่รู้ความจริง แต่ด้วยอำนาจแห่งกรรม ดวงวิญญาณของเอื้อยได้ไปจุติใหม่เป็นนกแขกเต้าสีสวยงาม เมื่อเกิดใหม่แล้วก็บินกลับเข้าไปในพระราชวัง ด้วยความผูกพันและความอาลัย พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นนกแขกเต้าตัวนี้แสนรู้ พูดจาไพเราะ แต่ไม่รู้เลยว่าเป็นเอื้อยที่กลับชาติมาเกิด ก็ทรงเลี้ยงไว้ใกล้ชิดในกรงทอง เอาไว้ในห้องบรรทมด้วยความเอ็นดู พูดคุยกับนกราวกับพูดคุยกับพระมเหสี อ้ายที่เป็นพระมเหสีตัวปลอม เมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจและอิจฉาริษยา ในระหว่างที่พระเจ้าพรหมทัตเสด็จออกไปคล้องช้างเผือก อ้ายจึงสั่งให้คนครัวนำนกแขกเต้าไปถอนขนและต้มกินเสีย แม่ครัวที่กำลังถอนขนนกแขกเต้าจนนกแขกเต้าแน่นิ่งไป เพราะคิดว่านกแขกเต้าน่าจะตายแล้ว เลยวางทิ้งไว้บนโต๊ะ แต่นกแขกเต้าด้วยความตกใจกลัว จึงแกล้งตายและกระเสือกกระสนหลบหนีเข้าไปในรูหนู เมื่อแม่ครัวกลับมาก็ไม่เจอนกแขกเต้าเสียแล้ว ด้วยความกลัวความผิดจึงได้แอบไปซื้อเนื้อนกแขกเต้าที่ตลาด และทำแกงเขียวหวานถวายพระมเหสี ตัดกลับมาที่เอื้อยในร่างของนกแขกเต้าที่หลบหนีเข้าไปในรูหนู และได้เจอกับหนูใจดีที่ดูแลจนขนหายดีและกลับมาเป็นปกติ เมื่อขนนั้นเต็มตัว นกแขกเต้าก็บินเข้าไปในป่าลึก จนได้พบกับพระฤาษีผู้ทรงศีลและมีฌานวิเศษ พระฤาษีตรวจดูด้วยฌานก็ทราบว่านกแขกเต้าตัวนี้คือพระมเหสีเอื้อยที่กลับชาติมาเกิด ด้วยความเมตตาจึงชุบชีวิตให้กลับมาเป็นมนุษย์ดังเดิม และด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์เอื้อยก็กลับมาเป็นมนุษย์ที่สวยงามดังเดิม พร้อมกับเด็กชายตัวน้อยที่พระฤาษีได้เสกให้เป็นบุตรชายของเอื้อย และตั้งชื่อให้ว่าลบ เมื่อเด็กชายเติบโตขึ้นก็เกิดความสงสัยว่าใครนั้นเป็นพ่อของตน เพราะตนเองนั้นก็เห็นแต่ท่านแม่และท่านพระเจ้าตา จึงได้ไปถามกับนางเอื้อยผู้เป็นแม่ เอื้อยจึงเล่าเรื่องราวความทุกข์ยากและความโหดร้ายที่ตนเองได้รับให้บุตรชายฟังด้วยความเศร้า เมื่อพระลบทราบเรื่องทั้งหมดจึงมีความต้องการที่จะไปเข้าเฝ้าพระพรหมทัตเสด็จพ่อของตน นางเอื้อยจึงบอกทางพร้อมร้อยพวงมาลัยดอกไม้สวยงามเพื่อนำไปถวายพระเจ้าพรหมทัต เมื่อพระลบได้ถึงพระราชวังก็ได้นำพวงมาลัยมาถวายพระพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตทรงรับพวงมาลัยก็ทรงประหลาดพระทัยในความงามและหลุดออกจากมนต์เสน่ห์และตรัสถามถึงเรื่องราวของเด็กชายและพวงมาลัย บุตรชายของเอื้อยเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่การตายของนางคณิษฐาและการกลั่นแกล้งของนางคณิษฐีและลูกสาว การกลับชาติมาเกิดของเอื้อยและการถูกทำร้ายจนต้องกลายเป็นนกให้พระเจ้าพรหมทัตฟังด้วยความกล้าหาญ เมื่อทราบความจริงพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงเกรี้ยวโกรธเป็นอย่างมาก สั่งให้ทหารจับกุมนางคณิษฐีและอ้ายกับอี้มาลงโทษตามความผิดที่พวกนางได้ก่อเอาไว้ หลังจากพระเจ้าพรหมทัตจัดการกับนางคณิษฐีและอ้ายกับอี้แล้ว พระองค์ทรงเสด็จไปรับเอื้อยกลับมายังพระราชวัง และทรงขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งสองพระองค์กลับมาครองรักกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง นิทานเรื่องปลาบู่ทองสอนให้เรารู้ว่า ความดีและความกตัญญูย่อมนำมาซึ่งความสุขและความเจริญ ส่วนความอิจฉาและความชั่วร้าย สุดท้ายแล้วก็จะนำมาซึ่งความทุกข์และความหายนะ จงยึดมั่นในคุณธรรม แล้วชีวิตจะมีแต่ความสุข เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนิทานเรื่องปลาบู่ทอง ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือเนื้อหาผิดพลาดไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวมาจนจบคลิป ถ้ารักกันชอบกันชอบคลิปวิดีโอ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ช่องนิทานเสียงพันปี ขอให้ทุกท่านนอนหลับอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ